الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ บทเรียนในค่ำคืนนี้มีหัวข้อว่าบาบุศศอลาติอะลัลกับรนะครับนั่นก็คือเรื่องของการละหมาดนะครับแต่ละหมาดญะนาซะห์บนหลุมฝังศพนะครับมีหะดีษที่รายงานจากท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านได้เล่าบอกว่าอันนะอัสวะดะรอจุลันอวิมรออะตันนะครับในรายงานบทนี้เป็นรายงานที่ผู้รายงานหะดีษนะครับสงสัยว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับมีคนผิวดำคนหนึ่งไม่มั่นใจว่าเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะครับแต่ในบางในในบางรายงานนะครับระบุชัดว่าเป็นผู้หญิงนะครับซึ่ง คนคนนั้นเนี่ยมีผิวดำนะครับกานยะกุมมุลมัสยิดะนะครับคนคนนั้นเดิมแล้วเนี่ยปกติเป็นคนที่คอยเก็บกวาดดูแลมัสยิดนะครับทำความสะอาดมัสยิดฟะมาตะจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาได้เสียชีวิตวะลัมยะอะละมินนบียุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบิเมาติฮิตอนที่คนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยท่านรอซูลไม่รู้ว่าคนคนนั้นได้ตายไปแล้วนะครับฟะซะกะเราะฮูซาตะเยามินจนกระทั่งว่ามีอยู่วันหนึ่งท่านรอซูลนึกถึงคนคนนั้นขึ้นมาได้นะครับก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่ามาฟะอะลาซาลิกัลอินซานคนคนนั้นน่ะเขาไปไหนแล้วเขาไปทำอะไรตรงไหนแล้วบรรดาซอฮาบะห์บอกว่ามาตะยารอซูลุลลอฮ์ท่านรอซูลเขาเสียชีวิตแล้วท่านรอซูลก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอาฟะลาอาซันตุมูนีทำไมพวกท่านถึงไม่บอกฉัน ทำไมไม่บอกให้ฉันรู้ก่อนว่าเขาเสียชีวิตแล้วเพื่ออะไรพี่น้องเพื่อที่ท่านรอซูลจะได้ละหมาดให้แก่เขาฟะกอลูบรรดาซอฮาบะห์ก็บอกว่าอินนะฮูกานะกะซาวะกะซากิศซะตะกาลฟะฮะกะรูชะนะฮูในบางรายงานหะดีษก็บอกว่าเขาเป็นแบบนั้นเขาเป็นแบบนี้นะครับในบางรายงานหะดีษก็บอกว่า เขาเป็นแค่คนผิวดำเองนะท่านรอซูลใช่ไหมใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูคำอธิบาย และท่านรอซูลก็บอกว่าฟะดุลลูนีอะลากอบริฮีไหนบอกฉันหน่อยสิว่ากูโบรของคนคนนี้เขาอยู่ตรงไหนฟะอาตากอบรอฮูฟะศ็อลลาอะลัยฮิท่านรอซูลก็เลยมายังกูโบรของคนคนนั้นแล้วก็ละหมาดญะนาซะห์บนหลุมฝังศพให้กับคนคนนั้นฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับในหะดีษบทนี้ เป็นหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกให้เรารู้ถึงการปฏิบัติอย่างหนึ่งซึ่งการปฏิบัติของท่านรอซูลที่มีต่อซอฮาบะห์ของท่านในหะดีษบทนี้เนี่ยทำให้เรารู้ถึงคุณลักษณะหนึ่งของท่านรอซูลซึ่งเป็นคุณลักษณะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกเอาไว้ในอัลกุรอานแล้วบอกว่าละกอดจาอะกุมรอซูลุมมินอันฟุซิกุมอัลลอฮฺบอกว่าแน่นอนได้มีรอซูลท่านหนึ่งมาจากพวกเจ้านั่นแหละและก็ถูกส่งมายังพวกเจ้ารอซูลท่านนี้มีลักษณะแบบไหนพี่น้องอาซีซุนอะลัยฮิมาอานิตตุม รอซูลคนนี้เป็นคนที่มีความลำบากใจ ท่านรอซูลจะเป็นคนที่มีความหนักใจลำบากใจเวลาที่เห็นบรรดาซอฮาบะห์ลำบาก เวลาที่เห็นบรรดาซอฮาบะห์เกิดความทุกข์ยากท่านรอซูลจะหนักใจจะไม่สบายใจ ฮารีซุนอะลัยกุมบิลมุมินีนะรออูฟุรรอฮีมและจะเป็นคนที่มีความเป็นห่วงเป็นใยบรรดาซอฮาบะห์อย่างมาก ใช่ไหมครับเหมือนในหะดีษบทนี้นะ คนที่ทำความสะอาดมัสยิดเนี่ยเป็นคนผิวดำบางรายงานบอกผู้ชายบางรายงานบอกผู้หญิงใช่ไหมครับแม้กระทั่งว่าเขาจะเป็นมีสภาพเช่นนั้นแต่ท่านรอซูลก็เป็นความเป็นห่วงเป็นใยนะครับ รออูฟุรรอฮีมท่านรอซูลเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่มีความกรุณาต่อบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราเห็นถึงความประเสริฐของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นพอท่านรอซูลถามไถ่แล้วเพื่ออะไรพี่น้องจะได้ไปทำการละหมาดให้แก่เขาและละหมาดญะนาซะห์คืออะไรครับคือการขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับคนตายนั่นเองฉะนั้นในหะดีษบทนี้พอท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าคนนั้นเขาหายไปไหนแล้วล่ะ ปกติเนี่ยเขาทำความสะอาดมัสยิดเป็นประจำเขาไปไหนแล้วพอบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วท่านรอซูลท่านรอซูลก็เลยถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าทำไมไม่บอกฉัน ทำไมไม่บอกฉันตอนที่เขาเสียชีวิตน่ะใช่ไหมครับในบางรายงานเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าอะไรพี่น้องบอกว่าเขาเป็นแค่คนผิวดำเท่านั้นท่านรอซูลเพราะอะไรเพราะคิดว่าเขาน่าจะไม่มีความสำคัญอะไร ใช่ไหมครับในบางรายงานหะดีษบอกว่ากะริฮนาอันนูกีซอกะไลลัน เพราะอะไรพี่น้องกลัวว่าท่านรอซูลไม่กล้าไปปลุกท่านรอซูลเพราะอะไรเพราะละหมาดญะนาซะห์ตอนเวลากลางคืนนะครับก็เกรงใจไม่กล้าจะไปปลุกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลก็เลยถามบอกว่าแล้วหลุมฝังศพของเขาอยู่ตรงไหนพอรู้แล้วท่านรอซูลก็เลยไปละหมาดบนหลุมให้แก่เขาในบางรายงานหะดีษบอกว่าการละหมาดของท่านรอซูลในวันนั้นเนี่ยทำให้กุโบร์ของคนที่ถูกฝังเนี่ยทำไมพี่น้องมีรัศมีมีแสงสว่างขึ้นนะครับฉะนั้นในหะดีษบทนี้ทำให้เรารู้ถึงความประเสริฐของการทำความสะอาดมัสยิดโดยเหตุนี้เองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นจึงให้ความสำคัญกับคนที่ดูแลทำความสะอาดมัสยิดโดยเหตุนี้พอท่านรอซูลรู้ว่าเขาเสียชีวิตก็เลยต้องการที่จะไปขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้กับคนคนนั้นประการถัดมาในหะดีษบทนี้มีบทบัญญัติให้เรานั้น คอยที่จะถามไถ่หาพี่น้องของเราใช่ไหมครับเป็นเพื่อนของเราก็ดีเป็นคนใช้ก็ดีใช่ไหมครับพอเราไม่เห็นหน้าเห็นตาเขาแล้วเนี่ยเราควรที่จะถามไถ่หาว่าเขาหายไปไหนเหมือนกับการกระทำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและในหะดีษบทนี้ยังเป็นหะดีษที่บอกให้รู้ว่าหากว่าคนตายเนี่ยเป็นคนดีเราควรที่จะไปละหมาดญะนาซะห์ให้แก่เขาไปร่วมญะนาซะห์ญะนาซะห์เนี่ยเราควรที่จะไปร่วมอยู่แล้วพี่น้องจะคนจะเป็นคนแบบไหนก็ตามใช่ไหมครับแต่หากว่าคนคนนั้นเป็นคนที่ดีเราควรที่จะไปร่วมให้แก่เขานะครับแต่ถ้าหากว่าคนตายคนนั้นเป็นคนไม่ดีนะ เป็นคนไม่ดีเป็นที่รู้เลยว่าในสังคมเนี่ยเป็นคนที่ คนไม่ดีเลย ในศาสนาก็ส่งเสริมให้คนในสังคมควรที่จะไปร่วมละหมาดญะนาซะห์แต่สำหรับคนที่เป็นคนดีในสังคมควรที่จะไม่ไปร่วมญะนาซะห์นั้นเพื่อเป็นการที่จะเตือนให้รู้ถึงการกระทำที่ไม่ดีของคนคนนั้นนะครับเช่นคนคนนั้นเป็นที่รู้เลยว่ากินเหล้า กินเหล้าจนกระทั่งสุดท้ายตายก็ตายสภาพแบบนั้นน่ะไม่กลับเนื้อกลับตัวไม่เปลี่ยนแปลงคนในสังคมที่มีชีวิตอยู่นะครับก็ควรที่จะไปละหมาดจัดการมายัดแต่คนดีๆในสังคมนะคนดีๆนะ ไม่ควรที่จะไปละหมาดให้กับญะนาซะห์ในลักษณะเช่นนั้นแต่ถ้าหากว่าคนตายเป็นคนดีสมควรที่เราจะไปร่วมละหมาดญะนาซะห์ให้นะครับประการถัดมาศาสนามีบทบัญญัติ นะครับให้เราเนี่ยละหมาดญะนาซะห์ให้แก่คนในสังคมเนี่ยเวลาที่เราไปถึงแล้วเนี่ยปรากฏว่าเขาละหมาดญะนาซะห์ที่มุศอลลาที่มัสยิดไปแล้วไม่ทันใช่ไหมทำยังไงพี่น้องก็ไปละหมาดบนกูโบสเลยนะครับบนหลุมฝังศพเลยเหมือนที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติเอาไว้และประการถัดมานั่นก็คือเมื่อมีคนตายนั้นศาสนาก็ส่งเสริมให้เรานั้นประกาศใช่ไหมครับเราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่มัสยิดไหนมีญะนาซะห์เขาก็จะประกาศตามเสียงเพื่อที่จะให้พี่น้องมุสลิมในชุมชนในละแวกนั้นได้ทราบข่าวนะครับโดยเหตุนี้เองท่านรอซูลจึงบอกบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าทำไมไม่บอกฉันเวลาที่คนนั้นเขาเสียชีวิตและประการสุดท้ายในหะดีษบอกให้เรารู้ถึงการละหมาดที่อนุญาตให้ปฏิบัติได้ในกูโบสเพียงอย่างเดียวนั่นคือญะนาซะห์เท่านั้นนอกเหนือจากนั้นละหมาดฟัรดูห้าเวลาละหมาดซุนนะห์อะไรก็ตามไม่อนุญาตให้ไปละหมาดในหลุมฝังศพทั้งสิ้นนะครับอ่านอัลกุรอานไม่อนุญาตให้เอาอัลกุรอานไปอ่านในหลุมฝังศพทั้งสิ้นแต่ละหมาดที่อนุญาตนั่นคืออะไรพี่น้องละหมาดญะนาซะห์อย่างเดียวเพราะอะไรครับเพราะนี่จะเป็นสื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่ฮารอมนะครับและทุกๆสิ่งที่เป็นสื่อที่จะนำไปสู่สิ่งที่ต้องห้ามในศาสนาศาสนาก็ห้ามทั้งหมดนะครับฉะนั้นแล้วอนุญาตให้ละหมาดญะนาซะห์ให้กับคนตายได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้นในหลุมฝังศพนอกเหนือจากนั้นไม่อนุญาตเลยในศาสนานะครับก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะซัลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม